ชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค แปด มีคุณนฤมลบัวรับพร เป็นประธานชมรม มีรองประธานชมรม สี่ ท่าน และคณะกรรมการชมรมในสังกัด สิบ ท่าน ชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค แปด ได้ยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของสมาคมแม่บ้านตำรวจเป็นหลัก ร่วมมือ ร่วมใจในการปฏิบัติงานตามนโยบายสมาคม ทั้งการเทิดพระเกียรติ ถวายความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ พัฒนาสังคมและบำเพ็ญกิจกรรมจิตอาสา อันเป็นสาธารณประโยชน์ช่วยเหลือประชาชน ชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค แปด ได้สนับสนุนนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ข้าราชการตำรวจและครอบครัว ได้ออกเยี่ยมตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ ช่วยเหลือครอบครัวตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงเยี่ยมให้กำลังใจบุตรข้าราชการตำรวจที่ต้องการความดูแลช่วยเหลือเป็นพิเศษ โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้ร่วมทำกิจกรรมกับชมรมแม่บ้านเหล่าทัพต่างๆ เพื่อสานสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค แปด ได้ดำเนินการตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต หนึ่งจังหวัด หนึ่งผลิตภัณฑ์ ตามนโยบายของสมาคม โดยจัดอบรม ฝึกอาชีพให้กับแม่บ้านตำรวจ มีวัตถุประสงค์ให้แม่บ้านใช้เวลาว่าง สร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ โดยคุณนฤมลบัวรับพร ได้สัญจรเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านและครอบครัวข้าราชการตำรวจภูธรภาค แปด ภายใต้วิถีชุมชน โดยให้คำแนะนำ ส่งเสริม ให้สินค้า ผลผลิตของแม่บ้าน มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ปักลายผ้าปาเต๊ะ โดยชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดระนอง ได้จัดอบรม เพิ่มศักยภาพให้กับกลุ่มแม่บ้าน เพื่อสามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริมและรายได้หลักของครอบครัว ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากสมาคมแม่บ้านตำรวจ ชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค แปด ขอขอบคุณที่ส่งเสริมให้โอกาสเพื่อสร้างรายได้ที่ยั่งยืน ตามวัตถุประสงค์ของสมาคมแม่บ้านตำรวจต่อไป ดังความตั้งใจของคุณรัตนาภรณ์ สีวลีพันธ์ นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ ร่วมใจร่วมแรง สร้างเสริมครอบครัว หนุนส่งพิทักษ์ไทย